ครับสำหรับบทเพลงนี้คือเพลงตากสินมหาราช ผมลุงเท่งคนอันดามันเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสดุดีวีรกรรมของเทวกษัตริย์เอกพระองค์หนึ่ง ท่านเป็นผู้ที่ทรงกอบกู้อิสรภาพ ให้ประเทศไทยเราทุกวันนี้ได้มีที่ตั้งประเทศไทย ถ้าไม่ได้โดยบารมีและพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์ท่านทุกวันนี้ประเทศไทยไม่รู้ไปตั้งอยู่ไหน ถึงนี้ผมจึงเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อสดุดีวีรกรรมของพระองค์ท่านและระลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่าน ที่ทุกวันนี้ทำให้เราได้มีประเทศไทย ตากสินมหาราชครับ ทั้งหมดมันจะมีอยู่2 ตอนนะครับ ฟังตอนที่1ก่อนนะครับ แผ่นดินศรีอยุธยา ถูกมหาสงครามสั่นสะเทือน ในสมัยเจ้าฟ้าขี้เรือน แย่งบัลลังก์น้องชายไปครอบครอง ประวัติศาสตร์เล่ากันมานาหู ว่าศัตรูพม่ามารุกราน เจ้าขี้เรือนไม่มีประสบการณ์เอาแต่เสวยงามจันทร์เคล้าสุรานารี มีศึกติดบ้านเมืองคราใด ไปนี้มนหายน้องชายศึกออกมา บัญชาทัพศรีอโยธยา ไปสู่ศึกพม่า ป้องกันบ้านเมือง เมื่อบ้านเมืองว่างเว้นจากศึก เจ้าขี้เรือนไปยึดอำนาจมาถือ น้องยาถือจำต้องรามือเข้าไปบวชถือศีลกินเท อยุธยาถึงคราจะลม คนชั่วทับถม มาข่มคนดี อยุธยาเคยเป็นราชธานี คนดีเข้าป่าคนบ้าเข้าครองเมือง เจ้าพระยาวัชิระปราการ ตอนนั้นท่าน เป็นเจ้าเมืองตาก นายทองดีพร้อมกันกับเพื่อนญาติชื่อนายทองดวงควงดาบสู้ศัตรู พม่ายิงปืนโตเข้าใส่ นายทองดี ไม่อาจอยู่เฉย สั่งยิงปืนใหญ่สู้พลันนางสนมกำนันส่งเสียงร้องหวีดโวยวายเจ้าขี้เรือนโมโหฉุนขาดชิชะใครบังอาจมาทำเช่นนี้ ไปลากตัวมันมาให้กูที นายทองดีถูกลากตัวเข้ามา เรื่องราวกำลังคับขันถ้าอยากรู้กันให้ฟังต่อตอนสอง จบ ชิชะไอ้ทองดีมึงบังอาจใครอนุญาตให้มึงยิงปืนใหญ่ แต่ความดีที่มึงมีมากมายไม่งั้นมึงต้องตายเป็นผีไร้หัว เจ้าพระยาวชิรปราการน้ำตาทานไหลนองปัตตภี อยุธยาคงจะสิ้นคนดี เห็นที่ไม่อาจรักษาเมืองคุมพล ประมาณ500แล้วคอยหลบออกจากเมือง อยุธยาที่เคยลือเลืองจำต้องเสียเมืองก่อนถึงลมหนาว ไปยึดเมืองจันทบุรี แล้วเข้าตีชุมนุมต่างๆที่เจ้าขวางเจ้าพญานคร ศึกครั้งก่อนสอนให้มีประสบการณ์ ใช้เวลา6 เดือนเท่านั้นไทยก็พบพานอิสระเสรี ขับไล่นายกองชื่อสุกิให้พ้นปัตตภีศรีอยุธยา ได้เอกราชกลับมา อยุธยากลับไม่มีชิ้น ดี พวกพม่าเผาทำลายยำยีจำทิ้งถิ่นที่ข้ามมายังฝั่งธน ตั้งเมืองกรุงธนบุรี นายทองดีเป็นพระเจ้าตากสิน ชาวบ้านเชิญเป็นพระเจ้าแผ่นดิน จากนามเดิมว่าสินเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี แต่นามนี้ เรียกกันติดปากว่าตากสิน ตากสินมหาราช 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 ด้วยความเคารพสักการะครับ